สวัสดีค่ะ มาพบกับครูตีนะคะ วันนี้ครูตีจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับแอป khunlook นะคะ ผู้ปกครองคนไหนสนใจสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ เราสามารถจะดูพัฒนาการของลูกน้อยของเราได้นะคะ อ่า นี่คือหน้าตาแอป khunlook นะคะ อ่า ผู้ปกครองคนไหนดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถเข้าไปทำตามได้เลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นหน้าแรกของแอป khunlook นะคะ อ่า เขาจะถามข้อมูลเกี่ยวกับลูกเรานะคะ ลูกน้อยของเราชื่ออะไร ลูกน้อยของเราเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ อ่า น้ำหนักของลูกน้อยแรกคลอด น้ำหนักเท่าไหร่ และอายุครรภ์กี่สัปดาห์นะคะ ตอนคลอด อ่า แอปนี้จะสรุปข้อมูลให้หมดเลยนะคะ ว่าลูกน้อยของเราอายุกี่ปีแล้วนะคะ อ่า อันต่อไปนะคะ หัวข้อแรกนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของลูกน้อยนะคะ อ่า นี่การเจริญเติบโตก็จะแสดงกราฟดังรูปดังนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลของลูกน้อยเลยนะคะ อ่า จะมีอายุปี อายุเท่าไหร่ตอนนั้น น้ำหนักเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รอบศีรษะนี้เท่าไหร่นะคะ อ่า ข้อมูลจะอยู่ในแอปนี้หมดเลยนะคะ เก็บอยู่ในแอปนี้หมดเลย เราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้นะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลของลูกน้อยเลยนะคะ อ่า จะมีอายุปี อายุเท่าไหร่ตอนนั้น น้ำหนักเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รอบศีรษะนี้เท่าไหร่นะคะ อ่า ข้อมูลจะอยู่ในแอปนี้หมดเลยนะคะ เก็บอยู่ในแอปนี้หมดเลย เราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ในแอปนี้ก็จะถามหมดเลยนะคะ ว่าวันที่วัดเท่าไหร่ อันนี้เราสามารถดูด้านหลังของสมุดสีชมพูได้เลยนะคะ ที่คุณหมอจะโน้ตไว้ให้เรานะคะ ว่าลูกเรามาวัดวันที่เท่าไหร่ จะเป็นตรงกับวันที่เราไปฉีดยานะคะ เพราะคุณหมอจะวัดรอบศีรษะ คุณหมอจะวัดส่วนสูง และก็น้ำหนักของลูกน้อยของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ดังรูปที่ปรากฏเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นพัฒนาการของลูกนะคะ อ่า เรามาดูพัฒนาการของลูกน้อยกันเลยค่ะ อ่า น้องอยู่ในช่วงที่เท่าไหร่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะของน้องฟาราฮานนะคะ อายุสามปีนะคะ น้องอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือนนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าน้องยืนขาเดียวได้ไหม น้องปฏิบัติธรรมคำสั่งได้ไหมคะ แล้วก็น้องสามารถพูดติดต่อกันได้ สามถึงสี่ คำได้หรือไม่นะคะ อ่า ก็จะอยู่ในแอปนี้หมดเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะเข้าไปประเมินได้เลยนะคะ อ่า เข้าไปติ๊กถ้าลูกทำได้นะคะ ก็ติ๊กขีดถูกเลยค่ะ มันจะขึ้นให้เราห้าดาวเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของวัคซีนนะคะ อ่า วัคซีนนี้ลูกเราได้รับครบหรือไม่ ลูกเราขาดอะไรบ้าง เราสามารถดูจากสมุดสีชมพูได้เลยนะคะ ว่าลูกเราขาดวัคซีนตัวไหนไป จะเป็นรูปลูกโป่งดังรูปนี้นะคะ ลูกโป่งสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นของเด็กแรกเกิดนะคะ อ่า สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ อ่า ว่าเราฉีดวัคซีนครบหรือไม่นะคะ เข้าไปดูเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้เลยนะคะ อ่า เขาจะขึ้นชื่อวัคซีนให้เราเลยค่ะ เราก็สามารถไปดูในสมุดตารางนัดสีชมพูได้เลยนะคะ ว่าลูกเราได้รับวัคซีนวันไหนแล้วก็เอามากรอกลงเลยค่ะ อันไหนที่คุณหมอยังไม่เขียนนะคะ แสดงว่าลูกเรายังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับการบันทึกฟันนะคะอ่าการบันทึกฟันนี่อ่านี่หน้าตาจะเป็นรูปปากเลยค่ะ รูปฟันของเด็กเลยนะคะ ฟันเด็กจะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ซี่นะคะ ด้านล่าง สิบ ด้านบน สิบ นะคะ ก็สามารถกดไปที่ฟันได้ดังรูปเลยนะคะอ่าดูนะคะ อันนี้นะคะครูติ๊กจะจิ้มฟันไปอันนึงอ่าจิ้มไปอันนึงนะคะเขาก็จะขึ้นข้อมูลมาว่าวันที่เท่าไหร่จะว่าฟันเหตุการณ์ของฟันนั้นคืออะไรอ่ามาดูเลยค่ะมีอะไรบ้างเหตุการณ์อะไรบ้างหนึ่งฟันผุสองฟันขึ้นสามฟันหลุดสี่อุดฟันห้าถอนฟันรักษารากฟันนะคะอ่าลูกเราฟันหลุดฟันหายไปวันไหนฟันผุวันไหนอ๋อก็เราก็ติ๊กไปณวันที่นั้นได้เลยนะคะ อ่ามาดูอันต่อไปค่ะจะเป็นตารางนัดหมายนะคะสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่ชอบขี้ลืมนะคะเราจะมีตารางนัดให้ผู้ปกครองกลับไปติ๊กได้เลยนะคะเผื่อกันลืมนะคะเขาจะขึ้นแจ้งเตือนได้เลยค่ะเรากดในตารางนัดหมายนะคะมันจะลิงก์ไปยังปฏิทินในโทรศัพท์ของเราเลยนะคะส่วนอันต่อไปนะคะก็จะเป็นการบันทึกความทรงจำนะคะ เรามาเก็บความทรงจำดีๆของลูกไว้ในโทรศัพท์กันได้นะคะว่าความทรงจำของลูกนั้นมีอะไรบ้างลูกจำอะไรได้บ้างสถานที่ที่ลูกเคยไปลูกจำได้ไหมบ้านของตัวเองลูกสามารถกลับถูกได้หรือเปล่าหรือไปบ้านญาติพี่น้องได้ถูกไหมนะคะอ่าอันนี้จะเก็บไว้ในข้อมูลในแอป khunlook ได้หมดเลยนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูสรุปนะคะครูตีก็จะกดไปที่รูปน้องฟาโรฮานนะคะเหมือนภาพของครูตีเลยนะคะอ่าครูตีก็กดไปที่ภาพนี้นะคะกลับมาหน้าเดิมนะคะอ่าสรุปข้อมูลลูกนะคะอ่าข้อมูลเบื้องต้นมีอะไรบ้างก็มีวันเกิดวันคลอดการเจริญเติบโตของน้องเขาจะสรุปให้เรานะคะว่าน้องอยู่ในเกณฑ์หรือไม่ส่วนพัฒนาการนะคะเขาจะดูให้เราเลยค่ะว่าพัฒนาการของลูกเรานะคะเหมาะสมสมกับวัยหรือไม่ต่อไปนะคะก็จะเป็นการได้รับวัคซีนนะคะเขาจะแจ้งได้เลยค่ะว่าลูกเราได้รับวัคซีนครบหรือไม่นะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูที่แถบด้านซ้ายมือกันเลยนะคะอ่าว่ามีอะไรบ้างไปดูนะคะอ่ากดเข้าไปดูเลยค่ะเขาจะมีคู่มือเฝ้าระวังให้เลยนะคะว่าพัฒนาการของเด็กปฐมวัยอายุประมาณลูกเราเนี่ยมีพัฒนาการอย่างไรบ้างมีหนังสือนิทานให้ผู้ปกครองได้ไปดาวน์โหลดกันด้วยนะคะอ่าไปดาวน์โหลดกันด้วยได้เลยนะคะอ่าและมีต่างๆมากมายนะคะโปสเตอร์เฝ้าระวังและส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัยและคู่มือสิ่งเล็กๆที่สร้างลูกนะคะต่อไปเราจะมาดูอาหารของลูกน้อยนะคะว่าลูกเราวัยนี้นะคะ ต้องการอาหารแบบไหนต้องการอาหารครบกี่หมู่หรือต้องการอะไรเป็นพิเศษนะคะอ่าเรามันจะมีช่วงอายุของลูกให้เลยนะคะผู้ปกครองสามารถกดไปดูได้เลยต่อไปนะคะจะเป็นพัฒนาการของลูกนะคะว่าลูกมีพัฒนาการอย่างไรบ้างปากและฟันนะคะปากและฟันเป็นยังไงบ้างลูกมีฟันที่สมบูรณ์หรือไม่นะคะอ่าวัคซีนก็เหมือนกันค่ะว่าลูกได้รับภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากวัคซีนครบแล้วหรือยังนะคะอ่าเราสามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ค่ะล่าสุดนี้ก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ดาวน์โหลดแอปมาดูพัฒนาการของลูกน้อยด้วยนะคะ ระหว่างที่ไม่ได้มาโรงเรียนระหว่างช่วงโควิดนี้ก็ฝากผู้ปกครอง สังเกตพฤติกรรมและพัฒนาการของเด็กๆขณะที่อยู่บ้านนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ